ยา
อ่ะนะคะอ่ะอ่านลายมือ
นะครับ
อ่า ติดต่อมายัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะน่าจะ50ฝ่านะ48
อายุ50พอดีค่ะ
อายุ 50
ใช้สุดสาม คุณทำธุรกิจหรือเงินเดือนคะ
ทำธุรกิจค่ะ
เออโอเค ธุรกิจมือขวา โอเคมือขวาปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีที่แล้วจุดบนนี่ขึ้นมาทำธุรกิจอะไรคะ
ก่อนหน้านี้ทำธุรกิจรถเช่าค่ะที่สมุย
ค่ะ
อืม
พอดี <laughs> พอดีช่วงนี้เรื่อง
อืม เดทเลย
รถเช่าก็เลย
ค่ะแล้วนี่กำลังคิดจะเพิ่มงานอะไรเข้ามาใช่ไหมดูไปนานยังคะเนี่ย
เหมือนกับ ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มทำธุรกิจหมู่บ้านนะคะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมหมู่บ้าน
คุณดูพี่ไปนานยังคะ
ดูไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อ๋อเมื่อปีที่แล้วโอ้นานแล้วนี่เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วที่ตอนนั้นคุณมาเนี่ยอืดอัดใช่ไหมที่พี่บอกว่า
ใช่ค่ะ
เอ้ยเมื่อปีที่แล้วไม่ใช่อันนี้เส้นนี้เดี๋ยวก่อน เมื่อก่อนที่คุณจะมาเนี่ยนะคะก่อนที่คุณจะมาปีหนึ่งเงินก็มีเข้าแต่มันเข้าหมุนหมุนถูกปะคะ
ใช่ค่ะหมุนในธุรกิจอะค่ะ
ที่พี่เคยดูว่าคุณจะดีขึ้นจำได้ไหม
จำได้ค่ะตอนนั้น
เออ ที่มาเนี่ย
ก็ที่อาจารย์บอกว่าจะได้บ้านก็ได้แล้วค่ะปลูกบ้านเสร็จแล้วอะไรแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นมีปัญหาคดีความหรือขอโทษนะเรื่อง เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่จุดนี้8อายุเท่าไหร่นะ50เอา50จุดนี้
ตอนนี้50พอดีค่ะ
พี่บอก
อืม
อ๋อตอนนี้50ตอนอันนี้นี่พี่ใช้สเกลตัวนู้น
ค่ะ
ตอนที่มาหาพี่บอกว่าคุณจะเพิ่มอะไรเข้ามาทำใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วตอนนี
เพิ่มธุรกิจ
อื้ม
ธุรกิจ1 ปีล้ำเข้าตัวนี้ตอนนี้ธุรกิจคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนี่
ตอนนี้หนูเจอปัญหาโควิดนี่แหละค่ะรถเช่าทำกับโรงแรม
อ๋อ อืม
หยุดสนิทเลยค่ะอาจารย์
อ๋อถ้าไม่เจอโควิดก็สบายไปแล้วสิ
ใช่ค่ะกำลังไปที่ดีเลยค่ะ <laughs> มาเจอ้โควิดหนูก็เลยตอนนี้ก็เลยเบนเข็มค่ะอาจารย์มาทำบ้าน
โอ
อืม
จัดสรร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
กำลังขึ้นบ้านตัวอย่างอยู่ค่ะ
ที่ไหนคะทำที่ไหนคะ
อืม
ทำที่สุราษฎร์อะค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมือซ้ายหน่อย
อ้าวที่สุราษฎร์
นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูมือซ้ายอ่ะ เอ่อ อ่ะอันนี้มือซ้ายเดี๋ยวนะ อายุตรงนี้
อันนี้มือขวาไหมคะอันนี้มือขวาป่ะค่ะ
อันนี้มือซ้ายอันนี้มือซ้าย
อันนี้น่าจะเป็นมือขวาค่ะอาจารย์
มือซ้ายคุณดีเลย
อืม ดีเลยนิดหนึ่ง
อ๋อเข้าใจมือซ้ายแล้วนะเห็นไหม
ค่ะ
ตอนที่คุณมาหาพี่น่ะตอนนั้นคุณเครียดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนั้นกำลังเครียดเรื่องที่ทำมาหากินนะคะ
โอเค โอเค ตอนนี้เนี่ยแสดงว่ามาสุราษฎร์นี่คุณมีการเดินทางแล้วถูกไหมคะเส้นเนี่ย1
อืม
ปีผ่านไป
อืม
ตอนนี้เดินทางไปไปมามาระหว่างสุราษฎร์กับอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
กับสมุยใช่ไหมคะ
กับสมุยค่ะกับสมุยบ้างสระบุรีบ้างสามที่ค่ะ
โอเค โอเค
อืม
ค่ะ
คุณจะทำบ้านจัดสรรจะขึ้นกี่หลังขึ้นทีละน้อยนะ
อืม
ค่ะขึ้นหลังคือตอนนี้ขึ้นบ้านตัวอย่างก่อนนะคะอาจารย์
ใช่ใช่
ค่ะ
ขึ้นบ้านตัวอย่างแล้วก็ไปตามสั่งเงินนี้ต้องเงินไม่กู้นะกู้หรือเปล่า
ค่ะไม่ได้กู้ค่ะเป็นเงินพี่สาว
อ่า คือสร้างบ้านจัดสรรไอ้คือสร้างตัวอย่าง
ค่ะ
งานนี้ไปได้แต่ช้าหน่อยเดี๋ยวไปคือดูจุดบน
ค่ะ ค่ะ
ไปได้
อืม
ไปได้จริงแต่ว่าไม่เร็ว
ค่ะ
ที่ไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะที่มรดก
โอเคมีกี่ไร่คะที่จะทำ
ที่มีอยู่19ไร่กว่าค่ะ
อืม
19 ไร่สามงาน
19ไร่ ไปได้แต่ว่าไม่เร็วนักนะ
ค่ะ
นะคะคือขึ้นมีคนสั่งค่อยทำไม่ต้องรีบแบ่งโซนไม่ให้ที่เสีย
ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเศรษฐกิจตอนนี้ยังไม่ดีและมือคุณก็ยังไม่แรงแล้วทำอาชีพตัวอื่นด้วยหรือเปล่าทำอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเป็น dealer ขายแบตเตอรี่อะค่ะ
โอ
อืม
แบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่รถกอล์ฟแต่ก็ยังไม่ค่อยดีค่ะช่วงนี้เงียบ
เค ค่ะค่ะ เปิด ช่วงนี้ไม่ค่อยดีค่ะอย่าไปทำอะไรใหญ่โตบ้านจัดสรรคุณก็ยังไม่แรง
ค่ะ
นะคะไป
อืม
ค่ะ
ได้ดีขึ้นจริงแต่ว่าไม่แรงแล้วไปเจอโควิดอีกด้วยปีหน้าเศรษฐกิจก็ไม่ใช่ว่าดีมาก
ค่ะ
อืม
นะคะค่อยๆหมุนไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดร้านแบตเตอรี่เนี่ยลงทุนเยอะเปล่าคะ
ก็ลงทุนไปหลายแสนอยู่ค่ะ
หลายแสนไม่เป็นไรนะคะ
อืม
คือทำงานในลักษณะ connection นะคะบ้านจัดสรรทำได้แต่ไม่ต้องนั่นทำไม่แบ่งที่ดินขายเหรอคะ
ค่ะ
มันได้น้อยใช่ไหม
มันได้น้อยแล้วก็มันขายยากอะค่ะอาจารย์คือพอเป็นที่ดินบางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นสลัมและอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อโอเคโอเค
อืม
คนมาอยู่ก็ไม่ค่อยปลูกกันแบบ
งั้น อ่า งั้นขึ้นแต่บ้านตัวอย่างค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้เงินสดหากินหลายทาง
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ได้ค่ะจะถามว่าไงคะว่ามาค่ะ
อาจารย์หนูจะถามนิดนึงว่าพอดีหนูจะเข้าโครงการเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่อะค่ะ
เกี่ยวกับอะไรคะ
พอดีเขามี เกี่ยวกับใช้ หนูมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งอะค่ะที่ว่ามันเป็นที่ลุ่มแล้วทีนี้เขาบอกว่าเออมันเหมาะที่จะทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่เขาก็จะมีหน่วยงานของราชการนะคะเขาจะมาดู
อืม อืม
พื้นที่แล้วก็จะดูว่าความพร้อมหรือว่าความเหมาะสมที่จะทำนะคะอาจารย์
ที่เราทำอะไรไม่ได้เหรอคะที่ตรงนั้น
ที่มันเป็นที่ต่ำอะค่ะมันเป็นที่ลุ่มที่น้ำผ่าน
ที่น้ำผ่านแล้วจะทำอะไรได้คะเอาไปทำอะไรล่ะคะ
ก็ ก็พอดีมันเข้ากันกับที่เขาส่งมานะคะว่ามันเป็นต้องเป็นที่ลุ่ม ขุดบ่อแล้วก็ให้น้ำสามารถเก็บกับน้ำได้ทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณจะได้อะไรจากการเสียที่ตรงนั้นนะคะ
ก็ได้พื้นที่ที่ว่าเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูอยากจะทำเป็น fishing อย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะมันมีพื้นที่ที่ว่าเป็นที่ลุ่มประมาณ2
อืม
ไร่ได้อะค่ะ
ที่ลุ่ม2 ไร่แล้วก็ปลูกต้นไม้ล้อม
ค่ะ
ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำอะไรที่กี่ไร่นะคะเมื่อกี้บอก
ที่มันตรงที่เป็นที่ลุ่มอะประมาณ2 ไร่2 ไร่เศษๆอะค่ะอาจารย์มันจะอยู่ในโซนที่ว่าหนูทำบ้านจัดสรรนะคะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
หนูก็เลยว่าเอออยากจะ
ก็ได้ก็ทำไปสิคะ
ค่ะก็เลยอยากจะปรับเป็นภูมิทัศน์ให้มันดูดีอะค่ะให้มัน
ก็โอเคค่ะก็โอเคแ
ก็ดีนะ
ค่ะ
ล้วเจริญไหมคะที่แถวนั้นมีคนผ่านไหมคะ
เป็นชานเมืองอะค่ะอาจารย์อยู่ห่างตัวเมืองมาประมาณ11-12 กิโลค่ะ
อ๋อแต่เราก็ได้ทะเลสาบไปในที่นั้น
ที่น่าประมาณ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทะเลสาบไปในที่นั้นนะคะ
อืม
แล้วถ้าเผื่อมันยังไม่ลึกเราก็ขุดดินขึ้นมาถม แถวแถวนั้นก็ได้แต่ที่แค่2
ค่ะ
ไร่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะหนูหมายถึงที่ลุ่มอะค่ะที่ลุ่มที่จะสามารถขุดบ่อได้อะประมาณ2 ไร่แต่ว่าพื้นที่จริงๆค่ะ
อ๋อถ้า ก็เราก็
พื้น
ขุดดินมาถมที่อื่นซะ นะคะแล้วตรงนั้นจะทำอะไรเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่นั่งเล่นอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ได้ค่ะได้
ก็มีคนเขาก็แนะนำว่าเออแถวนี้ไม่ค่อยมี fishing เขาไปต้องไปที่อำเภอนาสารอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ก็
อืม
เออลองทำดูพอ
fishing มันก็ไม่ได้ลงทุนอะไร
อืม
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ลงทุนอะไร
แล้วมันก็ใกล้
อืม
บ้านหนูมันก็ใกล้อำเภอเมืองอะค่ะใกล้
อื
ค่ะค่ะ
ตัวเมือง
ค่ะ
ม
ค่ะ
ก็ได้ค่ะไม่ได้อะไรนอกจากได้แต่บาป
จำ
เฮ้ย
ค่ะ
<laughs> อะไร
ไม่จะอยากจะให้หลานเขามีอาชีพอะค่ะว่าเออทำกับข้าวด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อะไร เออ เออ
ก็
อาจารย์
เออ
แล้วแต่คุณแต่ของ
หลานก็
เออ
พี่
ทำกับข้าวอร่อย
สะสมแต่เนี่ยบ่อน้ำแต่เรื่องเลี้ยงปลาฆ่าปลาพี่ไม่เกี่ยว
เออ
นะคะก็แล้ว
อืมค่ะ
เออ
แต่
เออ
หนูก็ไม่ค่อยจริงๆก็ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่
อ้าว
เอาจริงๆเลยก็มีความรู้สึกเหมือนค้าชีวิตเขาก็ถามว่า
อืม
ค่ะคุณก็ไม่ได้มีอะไรถ้าทำกฎหมายคุณก็ถือว่าให้สถานที่
มัน ก็
<laughs> มีส่วนสนับสนุนโดนด้วย
อ้าว ตกลงดีไหมอ่ะดีไหม
เรื่อง
ถ้าติดคุกเขาถามว่าจับคนมาคุณก็สนับสนุนสถานที่คุณก็โดน
เรื่องธุร ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
ตกลงดีไม่ดี
<laughs> เขาโดนด้วย
เอ๊ยยังไง
<laughs> ถ้าไม่มีสถานที่เขาก็ทำไม่ได้ <laughs> โอเคแต่ของพี่ไม่ทำ
อ่า
นะคะอ่ะจะถามอะไรคะว่ามา
ก็ถามเรื่องธุรกิจนี่แหละค่ะอาจารย์
ไปได้ค่ะแต่ว่าไปได้ช้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป
มันช้ามากไหมคะ ช้ามาก อืม
นะคะ
อืม
ค่ะ
วันนั้นพี่ก็บอกว่าไปได้นะคะ
ค่ะอาจารย์หนู
ไปได้แต่ถ้าเราไม่เร่ง
ค่ะหนูถามนิดนึงค่ะพอดีพี่
หาหลายๆทางสิคะหาหลายๆทาง
ค่ะ
หาหลายๆทางน้ำมันไหลช้าเราก็ลองไหลกระป๋อง
อืม
อืม
ค่ะคือตอนนี้หนูมีความรู้สึกว่าหนูอยากจะขายบ้านที่สมุยอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูเลขศาสตร์
มันจะมีโอกาสขายได้ไหม
เดี๋ยวไปดูเลขศาสตร์นิดหนึ่งแมว
อืม
ค่ะ
จะขาย
จะขายบ้านที่สมุย
ค่ะ เพิ่งสร้างไปยังไม่ถึงปี
อืมครับ
ดูเมื่อ2 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
จะขาย
หนูดูไปเมื่อวันที่20เมื่อเดือนมีนาค่ะมีนาปี
อืม
62
6 บุญนา62 นี่มันปีกว่าไปแล้ว
เอ้ย 61 61 61
ถ้าคุณขายได้มีเงินเข้า
61
จะขายเท่าไหร่ให้เป็น10 ล้านนะป่ะ
ไม่ค่ะหนูขายประมาณ4 ล้าน
เหรอฮะ อีแล้วจะขายอย่างอื่นด้วยป่ะ
ค่ะที่ คือนี่แหละค่ะก็หนูจะขายบ้านจัดสรรกับขายบ้านที่ว่าที่สมุยเนี่ยค่ะที่สมุยเนี่ยมันจะเป็นที่ที่หนูสร้างไว้เป็นที่อยู่อาศัยด้วยแล้วก็ที่ทำงานด้วยอะค่ะเป็นที่
อืม
อืม
ประกอบรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือน
อืมแล้วทำไมเงินมันไม่ใช่4 ล้านทำไมมันเยอะกว่า4 ล้านล่ะ
เอาเหรอ
เงินมันมาจากไหนอีกอะ
ดูยังไงเนี่ยดูเลขศาสตร์
เพราะตรงนี้มันฐาน16เงินมันไม่ใช่น้อย
อืม
อ๋อดูเงินเยอะ
ทำไมเงินมันเยอะล่ะ ขายบ้าน4 ล้านแล้วขายอย่างอื่นด้วยเปล่า
ก็ขายบ้านจัดสรรที่หนูจะทำนี่แหละค่ะอาจารย์
มีคนมาสั่งหรือยังคะ
ยังเลยค่ะหนูยังไม่ได้เพิ่งจะลงเสาเข็มกับ ทำตอหม้อเอง
อืม
บ้านที่คุณจะขายเนี่ยราคาไม่โดนใจนะ
ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ขึ้น ค่ะ
บ้านไอ้ที่ไอ้บ้านหรือที่คะบ้านที่จะขายนี่ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ขายพี่มองว่ามันขายยากหน่อยนะคุณต้องลดราคาเยอะเลยจะเอาเหรอ ที่สมุยอ่ะ
อ๋อไม่ได้ 4 ล้านใช่ไหมคะ
อืม โอ้ลดเยอะค่ะน่าจะเป็นคนมีสตังค์เก็บไว้มากกว่าหรือเป็นคนต่างชาติที่อยู่แถวนั้นน่ะจะขายใครคะ
อืม เพราะว่า เพราะว่าแถวที่หนูอยู่อ่ะเป็นเกสต์เฮาส์ของฝรั่งเยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าจะขายก็อาจจะมีฝรั่งที่หลงเหลืออยู่เขาเก็บฝรั่งพวกนี้เป็นฝรั่งมีเงินฝรั่งในทุนมีไหม
มัน วิวมันสวย อืม
นั่นแหละมันกด
ถ้าไม่ได้ราคา4 ล้านหนูก็คงไม่ขายอะค่ะอาจารย์เพราะว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ขายเพราะว่าพวกนี้ซื้อเก็บซื้อกด
อืม
ไม่หนูจะถ้าหนูขายหนูขายพร้อมกิจการนะคะ
ก็นั่นนะคะไม่ได้เพราะตอนนี้สมุยเงียบมาก คนที่จะไปซื้
ใช่เงียบมากเลย
อนี่กดราคาไม่ได้ราคาค่ะ
ค่ะ
มันไม่ยอมไป
อืมค่ะ ค่ะ
มันไม่ยอมไป
อืมก็คือขายไม่ได้เนาะถ้าขายได้ก็ไม่ได้ราคาที่เราพอใจ
ค่ะ ขายได้ลดแหลก
อืมขายได้แต่ไม่พอใจถ้า
อ๋อ
ลดราคาไม่
ขาย
อืม
ไป
อ๋อ
ค่ะค่ะ
นะคะเพราะมองดูแล้วโภคามันพันธุมันไม่ได้มันไม่ไป
อ๋อ
อืม
นะคะ
ค่ะ
เงินที่คุณจะได้ไม่ได้ฟุก
งั้น
ที่เขาซื้อหมายถึงซื้อ กดราคาซื้อเก็บไว้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เงินทำอะไรก็แล้วแต่ประคับประคอง3
ค่ะ
ปี4 ปีนี้ไปได้
อืม
แต่ว่าต้องไปเรื่อยๆ
ต้องไป
ขับรถ
ค่ะ
ชมวิว40-50 กิโลเมตรต่อ1 ชั่วโมง
ตอนนี้นะสภาวะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้
ไปได้ค่ะแต่ว่าไม่มีถ้าไปเร็วจะเกิดปัญหา
อืม
ค่ะ
นะคะค่ะได้ค่ะ
อืม
ก็สรุปแล้วคือที่ที่สมุยนี่ไม่ต้องพูดเลยเรื่องขาย
ขายได้โดนกดค่ะขายได้แต่โดนกด
<laughs> ขายแล้วไม่ได้ละค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
นะคะอ่ะ
ขาย
โอเคนะคะ
ค่ะ
<laughs> ตัดสินใจเลย
ช่วงนี้เนี่ยสมุยเนี่ยคุณก็ลองคิดแต่ที่เงียบๆพอเขาซื้อแล้วเขาไม่สามารถทำกิจการได้
อืม
นะถ้าเขาทำกิจการไม่ได้เขาก็ต้องกด
ใช่ค่ะ
อืม
คือพวกนายทุนจะซื้อเก็บฮะ
อาจารย์คะ หนูกำลังมีไอ้เรื่องที่ว่าทวงถามเงินค่าเช่าอะค่ะพอดีมันมีโรงแรมที่เขาค้างค่าเช่าอยู่อะประมาณ3-4 แสน
อืม
หนูก็ไม่อยากจะ เล่นถึงกับกฎหมายอะแต่ทีนี้ทวงถามไปแล้วมันก็เงียบก็เงียบอะอาจารย์
อืม
<laughs> ถ้าหนูให้ทนายคุยนี่จะมีปัญหาไหมคะ
คุณต้องเอากฎหมายเล่นอยู่แล้วค่ะ
อืม
นะคะคุณต้องเอากฎหมายเล่นกับเขาอะนะคะ
อืม
ตอนนี้เขาเช่าที่คุณทำโรงแรมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเขาเช่ารถ
เช่ารถอืม
หนูทำรถให้เขาให้โรงแรมเช่าอะค่ะเป็นรถไฟฟ้า
อืม
เขาไม่มีเงินมั้ง
ตั้งแต่ก่อนโควิดอีกค่ะ
เขา
อืม
คือเขาค้าง
ไม่มีเงิน
มาหลายเดือนมากแล้วก็พอมาเจอโควิด
อืมคุณก็ให้ทนายคุยกับเขาสิ คุยกับเขายังอะคะ
อืม หนูส่งโนติสไปให้อะค่ะส่งหนังสือยื่นโนติสไปให้
แล้วเขาว่าไงอะคะ
เขายังไม่ตอบมาเลยค่ะ
อืมเขาไม่คิดจะโกงคุณหรอกแต่เขา ไม่คุยให้เขาผ่อนให้นะเขาไม่มีรายได้นี่ แต่นี่สมุยมันเงียบมากเลย
ค่ะ
อืม คุณต้องใช้ทนายเล่นแล้วล่ะ เพราะคุณจะต้องไอ้ตัวเนี้ยกาลีจะเข้ามาที่ราหูเนี่ย
อืม
อืม
คุณต้องเล่นคดีความกับเขาแล้วล่ะ
อืม
เขาเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วจะได้ไหมถ้าใช้ถ้าเดินทางเดินเรื่องแบบนั้นหรือมันไม่มี
อืม
ได้ค่ะต้องใช้ในลักษณะนี้
สิทธิ์ อ๋อ อ๋อ
นะต้องใช้ในลักษณะนี้
อ๋อค่ะ
ต้องเอาเอกสารสัญญาเข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะคะต้อง
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
เป็นไปในลักษณะนั้น ค่ะ
ค่ะแต่ว่าสัญญาเช่ามีอยู่ค่ะสัญญาเช่าทำกันไว้อยู่
อืม
ใช่ค่ะเขาก็เสียเปรียบคุณนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้โกง
อืม
ค่ะ
หรอกแต่เขาอาจจะไม่มีหรืออาจจะอะไรของเขาประมาณนี้ก็เขาไม่มีรายได้อ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ช่วงนี้
ไม่จริงๆแค่เขามีคำตอบให้หนูว่าเออมันจะมี
อ่า
อืม
โครงการว่าจะให้เราเมื่อไหร่อะไรยังไงมันก็ยังดีอะค่ะนี่คือแบบเงียบไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะยัง
ใช่
ใช่เดี๋ยวเขาคงให้คำตอบคุณหรอก
ไงถ้าแค่คำตอบ
ตีเงียบตอนนี้ตีเงียบ
อ่า แต่เขาไม่โกงหรอกนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะค่ะขอบ
ค่ะค่ะอืม